Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง I C S T I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาตุรกีระดับ A หนึ่ง บทที่ สอง P ถึง S กันค่ะ Pahalı Pahalı แพง expensive Pembe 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 สีชมพู pink Postane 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 ที่ทำการไปรษณีย์ post office Projektör Projektör เครื่องโปรเจคเตอร์ เครื่องโปรเจคเตอร์ projector Psikolog Psikolog นักจิตวิทยา psychologist Pastane Pastane ร้านขายขนมเค้ก patisserie Resepsiyonist Resepsiyonist พนักงานต้อนรับ receptionist Sakin Sakin สงบ calm Sayı Sayı ตัวเลขนับ number count Sehpa Sehpa โต๊ะกาแฟ coffee table Sekreter Sekreter เลขานุการ secretary Sessiz Sessiz เงียบ quiet Sıcak Sıcak ร้อน hot Sıfat คุณศัพท์ adjective Sinirli Sinirli โกรธ รำคาญ mad annoyed Sosyal Sosyal สังคม social Şehir Şehir เมือง city Şimdi Şimdi ตอนนี้ now Şişman Şişman อ้วน fat ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับ I C S T นะคะ อยากเรียนภาษาตุรกีจริงจังไม่มีพื้นฐานไม่มีเวลาเรียนสด เกรงว่าตัวเองจะเรียนตามเพื่อนไม่ทันนะคะ มาลงเรียนกับเรานะคะ สอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ